นี่คือภาพรวมและข้อมูลของลำโพง KTS หนึ่งเก้าศูนย์เก้า คุณสมบัติหลัก ลำโพงคู่ขนาด แปด นิ้ว เบสเต็ม ตัวเลือกการเชื่อมต่อที่หลากหลาย บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ยู เอส บี ช่องเสียบ ที เอฟ รองรับฟังก์ชัน Line In และ ที ดับเบิลยู เอส จับคู่ลำโพง สอง ตัวเป็นสเตอริโอ ไฟ อาร์ จี บี เพื่อความสนุกสนานมากขึ้นในเวลากลางคืน แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง เล่นได้นานหลายชั่วโมงก่อนชาร์จ กำลังไฟสูงสุด หกสิบ วัตต์ ด้วยลำโพงคู่ หกสิบ วัตต์ ตัวเครื่องทำจากพลาสติก พี พี แข็งแรงพกพาสะดวก อุปกรณ์เสริม มาพร้อมไมโครโฟน ไร้สาย รีโมท บวก Echo เหมาะกับการร้องคาราโอเกะ วิดีโอรีวิวบน YouTube มีคลิปรีวิวเสียงจริง และการสาธิตจากผู้ใช้จริงบน YouTube เช่น Party Box Speakers with Wireless เมื่อประมาณ แปด เดือนที่แล้ว ช่าง Modify and Fix BUSTEDBRUDOKTS หนึ่งเก้าศูนย์เก้า สาธิตการซ่อมหลังใช้งาน ราคาโดยประมาณ อัปเดตล่าสุด จำหน่ายในไทยผ่าน Shopee ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาท ในต่างประเทศ เช่น ศรีลังกา ราคาเฉลี่ยประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
เอาเปิด
ลบ สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด
นี่
รูปี ประมาณ ห้าพันห้าร้อย
Power on.
ถึง ห้าพันหกร้อย
ว้าว
บาท
Bluetooth mode.
คนทุกท่านเยี่ยมเวลาไลฟ์เลยนะครับ ก็คือ ลำโพงตัวนี้นะครับ ผมใช้มา ไม่ใช่ว่าไม่ทนทาน ไม่ใช่ว่าพัง ไม่ใช่ว่ามา มาอะไรตำหนิกับลำโพงนี้ พูดตรงๆว่าตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่า เค ที เอ็กซ์ ลบหนึ่งศูนย์แปดเก้าสี่ นะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ผมเคยแกะเคยซ่อมมาหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คืออันนี้ไม่เคยซ่อมเลยสักครั้งหนึ่งนะครับ แค่แกะนะครับ แกะมาดู ตรงมันจะมีตัวหนึ่งที่หล่อนะครับ ไม่รู้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ มันเป็นเบสอะไรไม่รู้นะครับ หรือว่าคืออะไรไม่รู้เนี่ย มันจะมีหนึ่งตัวที่ไม่ทำงาน คือไม่รู้ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ คือเหมือนว่าทำหล่อมานะครับ แล้วปุ่มเนี้ยปุ่มกลางเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในการปรับผมบอกเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะอยู่กับผมมาประมาณเกือบห้าปีสี่ปีแล้วนะครับ พูดตรงๆ แล้วเปิดเสียงอะไรเนี่ยปกติเม็ดนะครับ เนี่ยปกติเม็ด ตามอายุการใช้งานอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ พูดถึงว่าตัวนี้ก็คุ้มแล้วก็เวลาผมใช้ไมค์เนี่ยไมค์ตัวที่มีสัญญาณของผมมีด้วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้มันยังไงมันไม่ได้เสียนะครับ รูปทรง มันเปิดแต่ว่าเสียงมันไม่เข้ามาในนี้ ไม่รู้ทำไม ผมก็เลยใช้ตัวนี้เสียบ
โล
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 ดังเหมือนเดิม นะครับ แล้วอะไรเนี่ยดีหมดผมเชื่อมเนี่ยข้างเบิร์นเนี่ย มันเป็นตัวเบสนะครับก็เรียกว่าเสียงนุ่มนวลหรือว่าเสียงทุ้ม เดี๋ยวตัวนี้ดีนะครับผมพูดตรงๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ออกงานนะครับเมื่อก่อนเนี่ยช่วงสองสามงานเนี่ยที่ผมไปเล่นตีระนาดเอกนะครับตัวนี้แหละไปออกงานใช้ชีวิตกับผมมายาวนานมากตัวนี้ตั้งหน้าจักรยานได้พอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็เรามารีวิวอะไรกัน ขอเสียง ตัวนี้นะครับก็คือ หนักแต่ดีนะครับตัวนี้รู้จักไหมครับว่าคืออะไรเดี๋ยวเผื่อผู้ชมไม่เห็นขออภัยด้วยนะครับตัวนี้นะครับคือ KTS ลบหนึ่งเก้าศูนย์เก้า ลำโพงนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าโอ้ หายากอีกแล้วไอคนที่รีวิวและรีวิวดีรีวิวดีจัง พอมาซื้อมาเน่าอะไรไม่รู้พังก็พังไม่มีนะครับตัวนี้ ตัวนี้บอกเลยนะครับว่ามีสอง สองดอกลำโพง แล้วตัวไม่ใช่เล็กนะครับใหญ่มากเปิดไฟมีไมค์หนึ่งตัวมันเชื่อมไม่เลยสัญญาณดีต่อได้ทั้งสองตัว แต่ผมซื้อมาตัวเดียวเพราะเอาตัวนี้ดังมากเลยนะพูดตรงๆและเนี่ย มีคุณภาพการใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับ อันนี้คือภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับไม่มีภาษาไทยเลยผมแปลกใจนะ น่าจะคนสร้างอังกฤษนะครับ ต่างชาติแต่ว่าผมเนี่ยคนไทยยังไงก็ใช้เป็นหนึ่ง เปิดมานะครับอันนี้คือผมเทสแล้วนะครับ มีไมค์ ไมค์ตัวนี้นะครับ มันเชื่อมให้ลำโพงแล้ว แล้วก็มีรีโมทอ่ะใช้ชาร์จใช้แบบไหนล่ะ ใช้ได้แบบหนึ่งเลยก็คือ นี่ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าใช้แบบไหนนี่ดูสิครับนี่ ไทซีไหมไม่รู้ผมไม่เคยเรียกแบบสายชาร์จเลยแต่ว่าใช้เป็นนะครับ มีรีโมทรีโมทเนี่ยจะใช้ถ่านแบบ ถ่านใส่ อะไรนาการเนี่ยประมาณเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวทุกคนสั่งก็รู้เองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่าไม่ศึกษาก็พังนะครับทุกคน โอเคไม่ต้องแล้วช่างมันนี่ประมาณนี้คือเพิ่มเสียงปรับเสียง Echo ปิดเสียงอะไรเปิดไฟ ชอบมาก ประมาณปุ๊บนะครับ ถึงเวลาการใช้ของเราอย่ามักง่ายหนึ่ง คือเวลาต้องยกมายกให้ดีนะครับ ชีวิตติดกำลัง นี่สวยงามครับผมชอบเลย แต่ว่าข้อเสียของผมก็คือไม่สามารถเปิดดังได้เพราะอยู่ในเขตชุมชนนะครับ นี่ดูขนาดสิ ดูแต่เล็กแต่แจ๋วนะเสียงมันทุกคน ไม่ใช่มันเล็กนะมันหนักนะมันใหญ่นะ น้ำหนักไม่หนักยกนิ้วเดียวได้นะครับ แต่ยกให้ดีทำให้ดีแล้วก็ตั้งให้ดีเวลาตั้งเนี่ยเอาอะไรมาลองก่อนก็ได้นะครับ เวลาเปิดนะครับจะมีปุ่มเปิดเลย เดี๋ยวจะเชื่อมและจะเปิดให้ดู อ่ะ ผมจะพูดให้ฟัง อาจจะไม่รายละเอียดต้องเข้าใจกัน เปิดนี่ ผมไม่ได้ชาร์จแบตทีนะครับ
Power on. Bluetooth mode.
หนึ่งเลย นี่คือสายชาร์จ เสียบตรงนี้ เจ๋วไหมครับ อ่ะ คืออะไร เดี๋ยวเรามา test เรื่องไมค์กันก่อน ไมค์นะครับ เสียบตัวเดียวกันนะครับ ผมไม่เคยแบบเก่งแบบภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้มากมากมายนะครับ แต่เราใช้เป็นแล้วเข้าใจนะครับโล เอ้า เปิดแล้ว ไม่ได้ยินล่ะ อ่านดูสิ ไมค์เปิดสิ เวลาเปิดไม่ใช่บิดมาทางนี้ ไม่ได้นะครับ บิดมาทางนี้ หนึ่ง สอง สาม
โล โล
นี่สามดังเลยนะครับ เอา
โล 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 โล
เอามีถึงสามสิบทุกคนในขนาดผมพูดยังได้ยิน รู้นะสามสิบได้ขนาดไหน
โล
โอ้
วัน
โอ้ชิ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 ดังมากทุกคน แล้วทำไมพอพูดถึงมันน่ารำคาญ
โล โล
รำคาญอะไร ไม่มีเอโก้
เออเออ
ไม่มี character เลย เอาทำไมล่ะ ตัวนี้ไม่ลอยนะครับทุกคน ไม่ใส่ถ่านนะเนี่ย อันนี้คือเอโก้ เอโก้นี่ก็คือ อ่ะ
โล
ปกติ
โล โล
อ่า เริ่มมีแล้ว
โล โล โล
วันชูฟีลอยเลย เออ นี่ครับคือเสียงเอโก้ แต่ถ้าปรับปกติสอง
โอโล
โอเคครับ
อ่า
หลายอย่างเลยนะครับ นี่ แล้วเวลาปิดหนึ่งเลย ปิดไมค์โอ้มาเรียนรู้ไมค์ก่อน ไมค์ตัวนี้ดีนะ
โล
ไม่ได้เท่าแต่เอโก้ตรงนี้เลย กดดูสิ
Reverberation sound.
เราอาจจะไม่เข้าใจว่าคืออะไร
โล โล
เอโก้โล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 
โล
เห็นไหม กดอีกทีดูสิคือ อะไร
Male to female.
อันนี้ผมไม่เรียนรู้มากทีนะว่ามันมีอะไรมาก แต่ว่าผมพอเรียนรู้จะเข้าใจ
ลบ
ชีวิตของหลอนหลอนหลอน
ชีวิตของหลอนหลอนหลอน
มันเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
มันเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
นี่ มันยังมีเสียงแบบนี้ด้วย มันผลิตได้ไงกัน โคตรเก่ง ว้าว
Wow.
นี่มันอยู่ในตัวนี้เลยนะครับปรากฏอีกทีสิ
The devil's voice.
อ่าขออนุญาตคณะกรรมการทุกท่าน เสียงเสียงทุ้ม
Baby voice.
เสียงพวกนี้นะครับจะรับดนตรีไม่ได้อ๋อเข้าใจไหมครับว่ามันเข้ากับดนตรีได้แต่เสียงมันจะลดเอ้ยมันจะเพิ่มว่าลดนะผมลองเห็นนะในนี้แทนที่มันจะสูงเพิ่มมันต่ำโลโดเรมีโดเรมีเห็นไหมครับมันต่ำคือผมถ้าว่าปรับเนี่ยผมจะทำเป็นเสียงทุ้มเลยเอาแบบระนาดเอแล้วเอาใส่ไมค์ลงไปมันเสียงทุ้มมันดังสุดนะมันผมตีตีแล้วมันหนุกมากแต่ว่าเนี่ยเสียดายก็คือเสียงมันไม่ตรงกันเนี่ยผมจะร้องเพลงดูโดเรมีโดเรมีฟาซอลลาทีโดเห็นไหมแต่ไม่เป็นไรดีสุดๆอันนี้ไม่อะไรกดลงสิโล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 โอหลวงพี่ต้องรอไม่รู้โลโลไม่รู้อะไรโอเคปิดสำหรับปุ่มที่ทุกคนจะต้องรู้เลยนะครับอันนี้ก็คือปิดนะครับไม่ถ้าเราไม่ใช้ก็คือตัวนี้ Echo ตัวนี้ปิดเปิดนะครับปุ่ม slash อะไรเนี่ยเป็นเสียงเนี่ยไฟเอ้าเรามาเรียนรู้ไฟไอ้ข้างบนเนี้ยไม่มีใครที่ไม่รู้หรอกครับรู้แล้วอันนี้ก็เสียบไม่ได้นี่มันเป็นยังไงวะผมไม่เสียบเลยวันนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตเอาโลโลเอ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 อพี่น้องเออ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 โลโอ้โลโลเออชีวิตชีวันอ๋อผมเนี่ยตกใจเลยนะว่าทำไมเปิดแล้วเชื่อมแล้วไม่ดังวะลืมเปิด
Pop reverberation.
โลอ่าเห็นไหมเพิ่มเสียงนั่งสามสิบขนาดเปิดเท่านี้ยังดังเนี่ยทุกคนเนี่ยใช้แบบประชุมได้เลยนะชอบเลยนี่ตั้งแต่ว่าผมซื้อมาเนี่ยไม่ได้เสียบชาร์จแบตเลยนะครับแล้วเนี่ยดูนะไฟไฟแล้วผมชอบสุดๆเลย โอ้ ใจเย็นๆเลยโอ้ ปั้นปื้อเลยวะ ไว้ได้รีวิวอีก กดปุ่มนี้นะครับ มันจะมีไฟอยู่แล้วเนี่ยมันขึ้นมาแต่ว่า character ของมันเนี่ยมีสามรูปแบบอ่ะกดอีกทีหนึ่ง มันขึ้นมาแบบนี้ อ๋อแล้วเราต้องการแบบอะไรบ้างอะ รีโมท นี่ ไม่รู้ว่าทำไมเลขนี้มันตายทำไมมันกดมันไม่เป็นหรือว่าเราว่าเราเราทำไม่เป็น อ่า หลายรูปแบบนะครับทุกคนเนี่ยแต่ว่าเราอะเนี่ยเพิ่งหัดใช้เราใช้ไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวเราลองพูดดูซิว่ามันจะตามเสียงเราไหมทุกคนเคยรู้จักลำโพงตามเสียงคนไหมครับตามเสียงคนไม่ถือว่าพอเราพูดปุ๊บมันจะขึ้นเสียงขึ้นเอ้ยมันมันจะขึ้นไฟขึ้นมาตามที่เราพูดผมเทสแล้วนะครับมันใช้ได้ทั้งเพลงทั้งไมค์
ลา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 
ไม่ใช่ปุ่มนี้สิ
ลอลอลอน
พีพีลอนลอน ไหนล่ะ
เฮ้เฮ้ โอ้โอ้เอ๊ะ
ไหนแล้วผมดู
โลโล เฮ้ เอ เอ้ยมันเป็นอะไรกัน
Bluetooth connected.
อย่าโทษว่าใช้ใช้ไม่ไม่เป็นนะใช้ไม่เป็นจริงครับ
เพราะเราอยู่ในการศึกษานะครับตอนนี้
อ๋อลอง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 นิ้วดู เอาลองปิดไมค์นี้นะครับ อันนี้ตอนนี้ผมเชื่อมโทรศัพท์มามาพอเชื่อมแล้วถ้าเปิด เปิดนะครับ ไม่มีเสียงขึ้นมา อ้อ ไออะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ อย่าตกใจละสิครับเนี่ยขนาดผมผมเปิดแล้วอ่าเปิดเสียงเต็มนะเนี่ย อืม ไม่มีเสียงไงอ่า เอา เอา เปิดตรงนี้แล้วครับ นี่พอเปิดนะครับ ลดเปิด เอ็กโคได้ นี่
มาสองตัว
ได้เราเอามามาสองตัว
เปิดไฟ
อะไรกันบ้างแล้ว
นี่นะครับมันจะตามเสียง
โนเกีย
เป็นคนเอามา อยากรู้มาดูกันเลยเลย
ก็ อยากเห็นไปดูกันเลย
นี่ครับมันจะตาม
แต่
นี่ ของก็ดีจริงครับทุกค ของก็ดีจริง
ชีวิตหมาสองตัวนี้อยู่ได้เพราะนิสัย
Reverberation sound.
ว่ามาเลี้ยงเพื่อ
ว่ามาเลี้ยงเพื่ออะไร
Male to female.
ไม่เปลืองเข้าท้อง
ไม่เปลืองข้าว
The devil's voice. Baby voice.
โล
R R R
พอ
R.
ก็คือ
Pulp reverberation.
รอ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 ครับ โอเค อยากรู้ไหมครับว่าทำไมผมผมเอาเอาปากไปถูกกับไอ้ตัวนี้ โล พื้นฐานการถือไมค์ของเรามันต้องมีนะครับไม่ใช่ อยู่แบบนี้ เราต้องถือให้เป็นนะครับ ไม่ใช่ว่า
วันนี้ น้ำนิ่งนงสง
ปากอีไปถูกไมค์แล้ว เสียงในต้องปากได้ขนาดนี้ไม่มีพอ แล้วผมไม่เคยถือนี้ลองอ่านดู
กาเออกี
อ่า
โล
เห็นไหม ของก็ดีจริงทุกคนนี่จานมาตั้งนานแล้วเด้ เปิดกลองอะไรนะครับนุ่มนวลนะครับ เทสนะครับ ถ้าทุกคนอยาก test นะครับต้องเปิด เขียนว่าเพลง test ลำโพง แบบช้าๆแบบลูกทุ่งอะไรก็ได้ลองเอามา test test เบสอะไรแบบนี้ได้หมด ถ้าเปิดคลิปมันฟังไม่รู้เรื่อง เข้าใจไหม
โล
อันนี้ก้องมากเลยนะครับเขาเรียกว่าเฮกโก้เฮกโก้คือเป็นเสียงในถ้ำเนี่ยผมปิดดู
อ่ะเอ โอ
เห็นไหมครับ ทุกคนก็เข้าใจว่าไม้เนี่ย ไม้เนี่ย มันเป็นที่ไม้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมเปิดมานะครับ อ๋อผมเปิดยังไงทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าเปิดยังไงวิธีเปิดเลย กดแช่มันจะเปิดให้เปิดลำโพงก่อนนะครับสัญญาณในคุยกันหรือว่าเขาอาจจะเคยเทสมาแล้วนะครับเนี่ยลองไปดู
ใช้แปรงไฟฟ้า
เฮ้ยโฆษณา
อาเออกี ปองเอ บาน เออ กา กี กุโล
เพราะทุกคน ชอบขับร้องเพลงไทยเป็นชีวิตจิตใจ แล้วเสียงเนี่ยเปิดในโทรศัพท์เนี่ยเต็มแล้วเนี่ย ลำโพงไม่เต็มนะ ลำโพงยังสิบสามเปิดได้ตั้งสามสิบทุกคนว่าดังทะลุตะไหน ไม่ได้โม้สินค้าผมตรวจความเป็นจริง เนี่ยขึ้นขึ้นเป็นขีดแต่ถ้ารำคาญไฟเนี่ยอย่าประหยัดก็กดกดปิด เห็นไหม แล้วไม่ต้องห่วงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย เสียงกลองตะโกน เนี่ย ดังมาก บางคนเนี่ยจะเปิดปีใหม่อะไรแบบเนี้ยนะครับผมเนี่ยซื้อไว้เปิดงานแต่ว่ากลัวเนี่ยไม่ได้เล่นเลยหนึ่งเวลาเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะต้องไปกับหออีกแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยกว่าจะได้กลับแล้วกว่าจะได้เล่นทุกคนมันไม่มีเวลาเลยนี่มันมารีวิวเนี่ยเพิ่งมีเวลาเนี่ย
เออเอยย้อนเลยย้อนชีวิตเราจะเป็นตรงนี้มารีวิวกันมารีวิวกันลำโพงบลูทูธ นานนานมีครั้ง สำหรับการรีวิวลำโพงตอนนี้อยู่ข้างนอก ดังมากแต่เราต้องปิด ชีวิตหมู่ทู ลำโพงตัวนี้ดีมากขนาดเปิดเท่าที่จะเปิด มันก็ไม่เป็นไรน่าจะใช้ยาวนานความสุขของเราจริงๆขนาดผมอยู่ข้างนอกฮ่องกงก็ยังได้ยินไม่ต้องเป็นห่วงอะไร โอ้
ขี้แมว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะผมมีโคมในแล้ว ผมก็ต้องมารีวิว ลำโพงข้างเบิร์นมันจะรบกวนชาวบ้านชีวิตของเราเอ่ย ชี วิตของเรา ชีวิตของที่เป็นดาวดี ไม่เข้าใจกันเลยสำหรับการรีวิวลำโพงเออ เออ เออ ได้ยินชัดเจนแล้วชีวิตของเราจะได้ยิน ไปทั่วไกลเล่นงานสนุกสดใส ไม่มีเครียดกันเลย ชีวิตชีวันของเรา
แม้แต่ไม้ก็ยังมีปม เพราะมัน
จะไม่สกปรกเวลาปากใครมาพูดกับไม่มันจะสกปรกเลยไม่เป็นไร ขนาดแบบนี้ เอาเอาเอา
โอเคครับสำหรับการรีวิวนี้ก็เพอเจอร์ไปมากแล้วนะครับก็สำหรับการรีวิวเจ้าลำโพง เค ที เอส ลบหนึ่งเก้าศูนย์เก้า ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ซื้อได้ที่ไหนโอ้โหทุกคนยังถามได้อีกนะครับผมว่าซื้อได้ที่ TikTok Shop อยากรู้ไหมครับว่าราคาเท่าไหร่พันห้า พันห้าร้อยเนี่ยถ้าว่าเนี่ยผมไม่รู้นะว่าที่ร้านเนี่ยเขาขายทั้งสองสามพันหรือว่าเขาขายแบบยังไงก็ไม่รู้ผมไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าที่ร้านอาจที่ร้านอาจจะขายแพงในใน TikTok เนี่ยมันขายถูกไหมก็อันนี้มันแล้วแต่คนนะคิดนะครับ แต่เนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลยผมว่า ผมจะรีวิวทั้งหมดเลยว่าผมรีวิวไม่โกงนะอันไหนพังอันไหนกากอันไหนเนี่ยไม่ดี ซื้อแล้วเนี่ย เอาแล้วพอเราเป็นลูกค้าเราต้องรีวิวตามความเป็นจริง น่าอยู่ดีๆลำโพงตัวนี้มาพังพรุ่งนี้อยู่ดีๆพังไม่รู้สาเหตุอะไรช็อต เนี่ยผมเนี่ยเดินไปไกลนะ ไม่ช็อตเลยไม่ช็อตอะไรไกลมากเลยผมเดินเมื่อกี้นะเดินไปถึง นู่น ไม่มันอยากช็อตเลยเพราะสัญญาณ
Bluetooth disconnected.
นี่แล้วก็ปิด อย่ามักง่ายนะครับปิด แล้วก็ปิด นะครับ สำหรับการรีวิว โอเคนะครับก็จบการรีวิวเลยนะครับถ้าว่าผมอธิบายไม่ค่อยรายละเอียดอะไรนะครับ ขออภัยด้วยนะครับไอ้ที่ว่าสายชาร์จเนี่ยใช้ได้ บี ซี เอ้ย ดี ซี ห้า วี ดี ซี ห้า วี นี่ก็เรียกว่าที่ชาร์จนะครับ สวยงามมากนะครับหนึ่งเลยลำโพงเวลาเราต้องการใส่นะครับผมจะไอ้รายละเอียดเลยก็คือหนึ่งเลยว่า ผมจะไม่ทิ้งลังตัวนี้นะครับมันจะมีถุงพลาสติกด้วยเนี่ยเราสามารถใส่ลำโพงได้เลยแต่ผมไม่มีเวลาใส่ นะครับเอาเท่านี้ก่อนหนึ่งยกให้ดี ใส่ลงไปใส่เบาๆนะครับไม่ทิ้ง ข้างล่างเนี่ยจะมีโฟม เนี่ยทุกคนดูเวลาเขาแพ็คของนะครับของปราณีตแบบนี้ถ้าทำมักง่ายหลงไหลเนี่ยก็พังเลยนะครับ เนี่ยก็เรียกว่าโฟมเนี่ยมันป้องกันได้จริงเห็นไหม โฟมมันยอมมันยอมเสียชีวิตก่อนลำโพงเนี่ยทุกคนลองคิดดูสิ ลั่นทอด แล้วไม้เนี่ยไม้เนี่ยมันมีถุงใส่นะผมดูไว้ในเรื่องถุงใส่ ครับ รีโมทเนี่ยก็ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ต้องไปเปิดตัวลำโพงก่อนนะไม่มาเปิดที่ตัวไม้เพราะสวิตช์เนี่ยมันอยู่ที่ลำโพงนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับการใช้ลำโพงเจ้าตัวนี้นะครับผมรีวิวด้วยคุณภาพดีและความรายละเอียดนะครับโอ้ยี่สิบสี่นาทีอะไรกันนักกันหนาเนี่ย โอ้โหมันยาวไกลมากเลยนะครับขอบคุณครับที่รับชมช่องเด็กชายรัตพลกระเม่งบายบาย